2504พ่อใหญ่ลีตีกองประชุมชาวบ้านก็มาชุมนุมมาชุมนุมที่บ้านพ่อใหญ่ลีบัดนี้พ่อใหญ่ลีสิขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมาทางการเราก็สั่งมาว่าทางการเราก็สั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกรฝ่ายตะสีหัวงองแล้วถามสุกรนั่นคืออะไร
ดูแถวด้านหน้าครับให้มันเท่ากันครับ ดูด้านหน้านะครับ ทั้งหมดม.4 แล้วก็ม.5 นั่งลงครับ
ที่2และ3ตรงหน้าไว้หัก
ดูแถวนะครับม.2 นั่งลงครับ
ครับ มือลงตามระเบียบ
ที่เหลือครับนั่งลงได้ครับ
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปี1และ2แถว ตรง
นะครับ
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปี2กลับหลังหัน
อยู่ในทางตรงนะครับ
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1และ2ทำความเคารพนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3ตรงหน้าไม่ได้อาจ ยกอกเอิบ มือลงตามระเบียบพัก
ปีแถว ตรง ขวาซ้ายหัน ปีตั้ง
ชีวิตอุทิศเพื่อนาที เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดเปิดแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนเราจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดตาได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิ่งให้ตกลงมาติดตาก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้
ไอ้คันนี้นะ500แรงม้าระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึง60ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน 4.3 วิ
โอ้โหเป๊ะมากใช่แล้ว
ว้าว
เรานักศึกษาวิชาทหาร ตรงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเรารวมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์
ข้าคือชายชาญ ชาติทหาร วิญญาณแห่งนักรบไทย ศึกนี้หรือศึกไหน หัวใจไม่เคยหวั่นเกรง และความรักข้า ก็คือ ดวงใจเจ้าดวงนี้เองใครหานมาข่มเหงข้าเองจะหยุดมัน
ออกศึกข้านึกแต่รบแต่รบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา หากัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ